เราปลูกอิหยังแหน่ค่ะ อยู่ละแวกบ้านเรานี่
ขั้นแรกก็ปลูกกินจ้ะ
อืม
ปลูกกินบ้านพอดีปิดทองเพิ่นเลยว่ารับสมัคร รับสมัคร อั่น เข้าในโครงการจ้ะ
อืม
ก็เลยไปสมัครนำเพิ่น
อืม
บ้านก็เลยมาปลูก ที่แรกก็ปลูกสะระแหน่ ปลูกผัก อันนี้ล่ะผัก อั่น กะเพรานี่
จ้ะ
ก็บ่หลายดอกปลูกพอกิน บ้านนี้มันก็เลย เพิ่นก็เลยว่ามีออเดอร์ก็เลยเฮ็ดนำเพิ่น
อืม อืม
ไปส่งจ้ะ
เห็นขยายไปเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังนำแหน่
จ้ะ ที่แรกเลี้ยงหมูจ้ะ
อืม
ที่แรกเลี้ยงหมู บ้านนี้มาขาดทุนหมู ก็เลยมาเลี้ยงไก่
อืม เป็นจั่งใดแหน่ตอนนี้
ก็พอได้ใช้อยู่จ้ะ ส่ำกันกับไคกว่าหมูจักหน่อย เพราะว่ามันหัวอาหารบ่หลายเท่าหมูจ้ะ
อืม ปลูกมาโดนปานใดแล้วคะ ส่ำนี้
สองปีนี่ล่ะจ้ะ
อืม
ปีที่สอง
การปลูกผักแบบนี้แล้วมีออเดอร์ มีตลาดส่งซี้ เป็นจั่งใดแหน่ชีวิตเรา
ดีจ้ะ
เออ ดีจั่งใด
ดีว่ามีออเดอร์มาเอาอยู่ติดทองให้จ้ะ
อืม
ที่แรกมันบ่มีออเดอร์ บัดนี้ก็เลยว่ามีออเดอร์ก็เลย ที่แรกก็ปลูกผักบุ้งก่อน บัด
เฮ็ดให้ความเป็นอยู่เรา
จ้า เฮ็ดให้มีพอได้ใช้ได้กินจ้ะ
อืม
ปลูกผักบุ้งก็ได้มื้อละสี่ร้อยห้าร้อย มื้อละพันก็ได้จ้ะ
อือฮึ
แล้วแต่ออเดอร์สั่งมา
อีแม่ถ้าเปรียบเทียบว่าแต่ก่อนนี่มันบ่ทันได้มีโครงการปิดทองหลังพระ มันบ่ทันได้มีเฮ็ดการเกษตรแบบนี้ แต่ก่อนกับปัจจุบันมันแตกต่างกันจั่งใด
แตกต่างจากแต่ก่อนนั่นไปทำงานก่อสร้างยี่สิบกว่าปีจ้ะ
อืม
อืมอืม
อืม
คันถ้ามีจั่งซุมื้อนี้บ่ได้ไปทำงานก่อสร้างเลยจ้ะ
อืม
บัดนี้กลับคืนมาจากงานก่อสร้าง พอดีเพิ่นได้มีปิดทองมา เพิ่นเลยว่ารับสมัครทาง สมาชิกก็เลยไปสมัครนำเพิ่นจ้ะ
ได้ขนาดนี้โอเค
การเกษตรมันเฮ็ดยากบ่อีแม่ การเกษตรมันเฮ็ดยากบ่ เฮ็ดปลูกผัก
เฮ็ดง่ายกว่าไปก่อสร้างจ้ะ
เพราะหยังคือว่าจั่งซั้น
เพราะหยังที่มันได้เป็นอิสระอยู่บ้าน
เฮ้ย
แล้วมันบ่ได้เป็นเป็นขี้ข้าเขาจ้ะ
อืม
นี่นี่
เฮ็ด อั่น ก่อสร้างนี่มันต้องตรงเวลา พักเที่ยงแล้วก็บ่ายโมงก็ตรงเป๊ะ
อืม
ไปเป็นช่างเหล็กให้เขาเจ้า
โอ้โห
จ้ะ
อ๋อช่างเหล็กเหรอ
ช่างเหล็ก
จ้ะ
งานหนักนะ
แบกเหล็กสามสิบสองล่ะจ้ะ
โอ้โห
แต่กี้
ซุมื้อนี้ก็คือสามารถเก็บกินเก็บใช้เก็บขายได้
แล้วดิน
จ้า
อืม
บัดนี้ก็มาปลูกพริกปลูกหยังกิน กินแล้วเหลือกินก็ขายจ้ะ
อืม
อืม
แล้วดินมันแล้งๆอย่างนี้ปลูกขึ้นเหรอ
ขึ้นจ้ะ เราใช้น้ำอันนี้ล่ะหยดใส่
ใช้น้ำให้เป็น
จ้ะ
ใส่ปุ๋ยด้วยอะไรด้วย
จ้า ใส่ปุ๋ยใส่ใจด้วย
อืม
ใส่ใจด้วย